สวัสดีครับผม winjaidee DIY นะก็ที่เคยลงคลิปไปนะคือสังเกตอาการนะว่าปั๊มน้ำเนี่ยมันเสียตรงไหนกันบ้างแล้วก็วิธีแก้ไขก็ได้แบ่งปันกันไปแล้วนะแต่อาการเสียมันก็ยังไม่ครอบคลุมเพราะอะไรนะผมคนเดียวนะอาการมันก็ยังไม่มากพอนะก็มีท่านที่สอบถามมาว่าเออมันมีอาการแบบนี้ด้วยนะอ่ะคือ มอเตอร์ทำงานนะครับผมนี่แล้วเขาก็บอกว่านี่ไม่ว่าจะ เอาสปริงนะที่เช็ควาล์วออกแล้วก็เติมน้ำไม่เต็มนะแล้วเขาก็บอกว่า ปั๊มน้ำทำงานมอเตอร์ทำงาน แต่ปั๊มน้ำไม่ดูดน้ำนี่ อ้าวแล้วมันจะเป็นตรงไหนนะ ผม เจาะ ประเด็นให้ชัดเลยว่าเฮ้ย มันต้องเป็นภายในนะครับผมมันต้องเป็นภายในนี่ ภายในผมใช้ปั๊มมานะโอ้โหนานน่าจะได้ยี่สิบปีแล้วผมไม่เคยแกะดูภายในเพราะว่าภายในมันไม่เคยเสียนะผมทำภายนอกจนโอ้โหใช้งานมาจน ภายนอกนี่ผุจนหมดแล้วนะภายในผมไม่เคย มีปัญหามาก่อนเลยนะแต่ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าภายในนะระบบใบพัดเขาเป็นยังไงกันบ้างนะเดี๋ยวผมจะเปิดดูภายในกันเลยนะแล้วก็มาวิเคราะห์ปัญหาหาทางแก้ไขกันอีก ครับเมื่อมีอาการใหม่นะที่มีท่านนะได้สอบถามมานะ ก็ต้องหาสาเหตุและวิธีแก้ไขกัน กันอีกมา ถอดกันเลยนะครับนี่ถอดกันเลยนะ ใช้ปั๊มมาก็โอ้โหไม่เคยถอดเลยนะเนี่ย เพราะมันไม่เคยเสียข้างในนะ ทำแต่ภายนอกแต่ ในคลิปนี้ มาเปิดดูข้างในกันนะอยากรู้เหมือนกัน ข้างในก็ทำงานกันยังไง ถอดน็อตออก หมดแล้วนะฮะน็อตก็มีสามตัวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น่าจะมีอะไรแงะแงะโอเคนี่ผม มีสิวนะครับอ่าค่อยๆแงะค่อยๆแงะ อันนี้ก็ไม่เคยถอดหรอกนะ แต่ก็ถอดยังไงมันต้อง ค่อยๆแงะอยู่แล้วนะเอา นะ อุ้ย เอาละข้างล่างแงะไงเนี่ย อย่างเงี้ยข้างบนนี่แหละ ค่อยๆบิดบิดออกมา นะออกมาแล้ว นะอันนี้ก็ เขาจะเป็นทองเหลืองนะครับนี่เอาเป็นทองเหลืองนี่ นะครับมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้น่าจะเป็นยางนะ นี่น่าจะเป็นยางโอริงโอเค ไปแปะไปก่อน ดูซิ ขาดไหมไม่ขาดไม่ขาด อาจจะดู ดูยันยานยังไงไม่รู้ <laughs> แต่ยังไม่ขาด โอเคนะนี่ อ่ะมาดูกันใกล้ๆเลยนะ นี่น่าจะเป็นใบพัดนะอ่า ของผมยังหมุนอยู่นะครับยังหมุนอยู่เอ่อ ที่ว่า อาการมันไม่ปั๊มน้ำ นะ ผมว่าเดี๋ยว เดี๋ยวไปจับข้างหลังก่อนนี่ ข้างหลังมันจะมี <laughs> แกนมอเตอร์อยู่นะนี่เนี่ยผมหมุนแกนมอเตอร์ด้านหลังนะครับผมเนี่ยผมหมุนด้านหลังโอเคอันนี้ก็คือมันมันต่อนะมอเตอร์นี่แกนก็ต่อมาถึง ใบพัดน้ำนะ อ่าถ้า ให้ผมหาสาเหตุนะคือ ปั๊มน้ำทำงานคือมอเตอร์หมุน แล้วมันไม่ปั๊มน้ำเนี่ยผมว่าจะเป็นตรงนี้นะนี่คือใบพัดเนี่ย นี่อาจจะเป็นตรงนี้นะนี่ มันอาจจะ เออจะถอดมาดีกว่านะมันอาจจะหลุดได้นะครับนี่เดี๋ยวแล้วไอ้ตรงนี้เป็นยังไงนะอ่ะเราจะถอดยังไง อ๋อนี่นี่เดี๋ยวต้องเอาครีมล็อกไปล็อกด้านหลัง ล็อกแล้วล็อกแล้วดูซิจะหมุนตามไหม อ่าจะเป็นนี่นี่ อ่าไม่หมุนตามแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยว ลองซิครับ หมุนออกซินี่น่าจะเป็น อ้าวเฮ้ย แต่ไม่มีเหลี่ยมไหมเนี่ย ฮ่าฮ่า เฮ้ยไม่เคยถอดนะเนี่ยจะถอดออกไหมเนี่ย ก็ต้องกดแน่นๆหน่อย อ่ะ เอ้าออกแล้วแม่กดแน่นๆหน่อย เขาน่าจะเป็นสแตนเลสนะเนี่ย อ่า เดี๋ยวเราเก็บให้ดีอย่าให้หาย ไหนเขามีอะไรอีกเดี๋ยว อ๋อ และอะไรเนี่ยอืมน่าจะเป็น นะ นะอันนี้คือน่าจะเป็น นี่แกน มอเตอร์น่าจะอยู่ด้านในนะ อ่า อันนี้น่าจะเป็น อ่าเรียกอะไรดีอะเรียกดุมเหรอ <laughs> ครอบเข้าไปนะครับนี่ นะ ครอบเข้าไปเอาเข้ามาเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอา ครีมล็อกออกก่อนนะ หมุนไหมอ๋อแปลว่ามันก็น่าจะโอกาสหลวมได้นะอ่า จะมีสลักล็อกไหมเนี่ยน่าจะมีไหมไม่มี เอ้าไม่มีแล้วเขาอยู่กันยังไง เอ้าแล้วจะถอดยังไงเอาเข้าแล้วนะ เอาเข้าแล้วถอดยังไง แงะยังไงไม่มีวิธีแงะ เดี๋ยวไปหาวิธีก่อนนะเออ จะดึงออกมายังไงนะ มาหาวิธีถอด กันได้แล้วนะนี่ผมก็ไปเล็งมันมี มันมีรูอยู่นะ ดูไปดูมามันมีเกลียวนะ แล้วน็อตนี่มันก็น็อตถอดตรงนี้มาด้วยแล้วลองหมุนดู นะครับผมเออเอ้ามันหมุนเข้านะครับเราหมุนซะเลยผมหมุนซะเลย ฮ่าฮ่าหมุนซะเลยนะครับผม อืม นะครับนี่ แล้วก็ ใช้ค้อนนะ เคาะเคาะออกมานะ ตึกตึกอ้าวออกเฮ้ยมันออกง่ายจัง เอามันมีอะไรบ้าง อะไร เอ้าอะไรกระเด้งมีสปริงอะไรเนี่ย ครับถอดใบพัดออกไปแล้วนะอ่ามาดูใกล้ๆที่แกนมอเตอร์แล้วมีอะไรกันบ้างนะครับผม อ่า อ๋อมันมันมีบ่าอยู่นะตอนแรกไม่เห็นนะครับผมสนิมมันปิดอยู่นะมีบ่า อ่าตรงแกนมอเตอร์มีมีบ่านะใบพัดก็น่าจะมีมีสลักโอเคนะมีสลักมีสลักนะฮะอ่า สนิมปิดไม่เห็นนี่ถอดมาเห็นพอดีมีสลักนะฮะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวข้างในมีอะไรนะ เดี๋ยวลงล้วงไป เอามันมียางนะ อืมยางนี่น่าจะกันน้ำนะไม่ให้น้ำอ่าจากการปั๊มเนี่ยคือ รั่วไปที่แกนมอเตอร์เนาะเออนี่แหละ ถ้าด้านหลังของ ยางกันน้ำนี่ เอ่อน่าจะมี ลูกปืนนะเออแต่ผมไม่แกะนะยังไหลลื่นอยู่เลยนะผมไม่แกะ นะครับผมก็สาเหตุของ อ่า มอเตอร์ทำงานนะแล้วปั๊มน้ำมันมันไม่ปั๊มน้ำนะผมว่าเนี่ยเกิดจากตรงนี้นะสลัก อาจจะหลุดนะครับผมนะพอสลักหลุดแล้วมันก็คงจะ มันจะฟรีไปนะอ่าคือมอเตอร์หมุนแล้วใบจักรนี่มันไม่หมุนไปด้วยมันก็ไม่ อ่าไม่พัดน้ำนะครับอ่ามันก็จะไม่พัดน้ำเอาไป ไปปั๊มนะครับผมว่าน่าสาเหตุเกิดจากตรงนี้นะแล้วก็ไอ้ที่น้ำไหลไม่แรงก็น่าจะเกิดจาก ไอ้ตรงนี่ใบพัดนะฮะที่มันเป็น นะครับผมนี่ เป็นช่อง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 แบบนี้น่าจะสึกนะครับ สึกก็น่าจะอ่ะบางลงไปก็ ก็พัดน้ำได้น้อยลงนะครับ โอเคนี่ก็ แก้ไขเหรออ๋อถ้ามัน สลักหลุดนะก็ต้องโหหาสลักมาใส่นะ เออแต่จริงๆมันก็ไม่น่าหลุดนะเนาะเออ ถ้าใส่ได้ก็ ใส่สลักเข้าไปมันก็ใช้งานได้ต่อ นะครับผมแต่ถ้าใบจักรสึกถ้าผมมองแล้ว มันไม่สึกมากผมก็ ผมว่าไม่เปลี่ยนนะเปลี่ยนมันก็ไม่ไม่น่าคุ้มนะเพราะว่า ไอ้อย่างใช้ปั๊มน้ำมานานๆเนี่ยผมใช้แต่อันปั๊มเนี้ย น่าจะยี่สิบปีแล้วผมว่าคุ้มแล้วนะเออมอเตอร์มันก็ยังไม่เสียอะไรนะ ใบจักรสึกนิดหน่อยไม่เป็นไรนะเดี๋ยวประกอบกลับเข้าไปนะ ใช้เหมือนเดิมนะเออแล้วก็ถอดได้ก็ต้องประกอบได้นี่เดี๋ยวประกอบกลับเข้าไปเหมือนเดิม ครับประกอบกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะนะเมื่อกี้สปริงกระเด้งมา สปริงนะครับเดี๋ยวนี้มันมี มันมีเดือยอยู่นะ โอเคฝาครอบตรงนี้ นะครอบเข้าไปเหมือนเดิมนะ โอเคไหมประมาณนี้นะถูกเปล่า <laughs> นะต่อไปนี่เดี๋ยวเอาใบพัดครอบเข้าไป นะครับผมเอาเล็งเล็งร่องก่อนเอาร่องอยู่นี่ตั้งตั้งขึ้นตั้งขึ้นตั้งขึ้น เอ้าหลบไปไหนหรอ เอ้ย เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรไอ้นี่จะ ฝาครอบจะเป็นยังไงเนี่ยฮะ อย่าหลุดมาสิ โอเค เอากดกดเข้าไปโอเคไม่หลุดนะเอา อ่าเดี๋ยวเล็งค่ะตอนแรกมันอยู่ฝั่งไหนนะเล็กกลับฝั่งได้ไหมเนี่ย เฮ้ยไม่เหมือนกันเนาะเอาเดี๋ยวไปดูดูที่ฝั่ง อันไหนมันลึกไอ้มันไหนมันตื้น อ๋อ ไอ้ด้านนี้น่าจะสึกสงสัยมันจะไปสีโอเคนี่มันมีร่องรอย นะครับผมนี่นี่มันมีร่องรอยการสีอยู่ เออจะกลับข้างเข้าไปไม่ต้องกลับนะ เดี๋ยวมันจะสึกกันไปใหญ่นะเอา เอาข้างเดิมใส่เข้าไปนี่แหละ ตรงไหมเนี่ย ครับตรงตรงอ่าตรงแล้วขยับขยับหน่อยโอเคโอเค เดี๋ยวเคาะเข้าไปนี่เอาด้ามค้อนดีกว่า ถึงยังเนี่ย โอเคนะยังหมุนอยู่ ลึกไปไหมเนี่ยเดี๋ยวสี อีกหน่อยหน่อย น่าจะพอนะเออ อ๋อแหมลืมอะไรไม่ลืมนะ นี่ โถเขามี สกรูสแตนเลสโอ้โหเกือบลืม ครับผม อ่ะ แต่ว่า ถอดกี่ชิ้นก็ต้องใส่ครบทุกชิ้นนะไม่ไม่ต้องเหลือไว้ อืม โอเคโอเคอ๋อตอนแรกจะ ต้องเอาไปล็อก คีมล็อกไปล็อกเหมือนเดิมนะครับผม อ่ะขันให้แน่น ก็คือไขควงก็จะใช้ตัวยาวๆหน่อยนะจะมีกำลัง เดี๋ยว เดี๋ยวต้องแน่นๆหน่อย <laughs> ดึง โอ้โห ครับผม ไหน อุ้ย เดี๋ยวเสียบไฟนี่เป็นอย่างไรเป็นอย่างไร อ่ะโอเคนะไม่ติดขัดอะไรนะยังหมุนดี โอเคเดี๋ยวถอดไฟเดี๋ยวเอาฝาครอบไปปิดก็ เรียบร้อยแล้ว เอาฝาครอบไปครอบเหมือนเดิมนะ โอ้เดี๋ยวนะเรายังไงดีนะ อ๋อนี่ต้องค่อยตีค่อยๆ นะเบาๆเบาๆ เป็นทองเหลืองนะอ่า อ่ะตรงอีกหน่อยไหมอีกหน่อยไหม แนบสนิทยัง อ่าแนบสนิทแล้วก็ใส่น็อตเข้าไปเลยนะครับผมนี่ใส่น็อตเข้าไปใส่น็อตเข้าไป ครับ นะถอดได้มันก็ต้องใส่ได้นะครับผม ครับอาการ มอเตอร์ทำงานนะฮะแล้วก็ไม่สามารถดูดน้ำได้นะก็เปิดเข้าไปดูข้างในแล้วนะก็คือ สาเหตุ นะฮะก็ที่บอกไปแล้วนะครับผม ถ้าซ่อมคุ้มนะครับผมนี่ถ้าซ่อมคุ้มก็ซ่อมนะซ่อมไม่คุ้ม ก็ซื้อใหม่นะครับผมแหมก็คือ ต้องมีคำ ตอบนะฮะต้องมีคำตอบในใจอยู่นะครับผม เพราะว่าถ้าซ่อมแล้วมันคุ้มมันไม่แพงก็ ผมแนะนำให้ ซ่อมใช้ต่อนะเออ ก็สำหรับ คลิปนี้นะก็ต้องขอขอบคุณนะกำลังใจทุกท่านเลยนะครับที่ กดติดตามกันนะครับนี่ เดี๋ยวก็มีคลิปเนี่ยที่มี เอาแล้วหลุดมาทำไมเนี่ย <laughs> เฮ้ยมันไม่มันไม่ดูดเกลียวเหรอจริงอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเกลียวห้ามเสียนะ <laughs> โอเคอ่า แหม ตกใจไปได้ หมุนตั้งนานไม่เข้า ไม่ใช่อะไรนะคืออันนี้ มันเป็นปัจแจตัวที <laughs> น็อตน็อตมันเลยเข้ามานะครับผม <laughs> โอเคโอเคโอเค ไม่มีปัญหานะก็ ก็ ขันน็อต ค่อยๆไล่ไปนะทีละ อ่าความแน่นทีละนิดละนิดนะเพื่อจะได้เฉลี่ยนะให้ให้ความแน่นเท่าเทียมกันนะถ้าไม่ไม่เท่ากันเดี๋ยวมัน จะรั่วได้นะครับอ่า ก็ โอ้ปั๊มน้ำเป็นอะไรที่ นะฮะในชีวิตประจำวันในเมืองประปาไหลอ่อนๆงี้ก็คือเป็นเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับก็ต้อง ต้องใช้กันนะทุกบ้านนะต้องมีแน่นอนนะ และเดี๋ยวนี้ปั๊มน้ำโอ้โหผลิตมา ราคา โอ้โหค่อนข้างจะสูงสูงนะเออมันมีทั้งถังกลมนะแรงดันคงที่อะไรนะโอ้โห ก็ราคาก็หลายอยู่นะเออถ้า เรามีของเก่าอยู่แล้วสามารถ ซ่อมได้ใช้ต่อได้นะฮะก็แล้วซ่อมคุ้มด้วยนะเออซ่อมคุ้มก็แนะนำให้ซ่อมกันนะทำการแบ่งปันนะวิธีทำกันแบบ ทำง่ายๆนะอัน อันไหนมันยากหรือว่ามันมันมันเสียยัน ยันมอเตอร์ไหม้นะอันนั้นผมก็ไม่ยุ่งแล้วนะเออมอเตอร์ไหม้ทิ้งเลย ถ้าไปซ่อมไม่คุ้มแน่นอนนะครับผมอ่าอย่างรื้อดูใบพัดข้างในนี่ก็ถือว่ามารื้อเขารื้อเขาไปลึกแล้วนะฮะอ่าเพราะว่าจุดนี้มัน มันส่วนน้อยที่จะเสียนะครับผมเพราะว่ามาตรฐานเขาผลิตมาดีอยู่แล้วนะส่วนน้อยที่จะเสียนะครับ ก็คลิปนี้นะขอบคุณนะกำลังใจนะที่กดติดตามกันนะครับผม ก็เดี๋ยวเนี่ยคลิปที่เป็นประโยชน์นะที่ผม ซ่อมบำรุงใช้งานจริงด้วยแล้วก็แบ่งปันด้วยนะครับก็มีกันเรื่อยๆนะฮะก็ของใช้มันก็ มีกัน หลายอย่างนะเออของใช้ที่จำเป็นในในชีวิตประจำวันมันก็มีหลายอย่าง ก็เดี๋ยวทยอยนะบำรุงรักษานะทยอยซ่อมแล้วก็มาแบ่งปันกันเรื่อยๆนะฮะสำหรับคลิปนี้นะสวัสดีครับ